อืม
เพราะฉะนั้นก็เลยเกิดการต่อสู้กันทั้งสองฝ่าย
ใช่ค่ะ
ปัญหาข้อเท็จจริงว่าทับลานคืออะไรเนี่ย
อืม
วันนี้ก็เรียนได้เฉพาะเบื้องต้นว่า มันเป็น hot issue ที่กำลังส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของพี่น้องประชาชนอย่างกว้างขวาง และก็มีการปลุกระดมเอาเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ ผมเองไม่ได้เป็นผู้สนับสนุนอุ้มชูรัฐบาลหรอกแต่เรื่องใดถ้าเขาไม่ผิดเนี่ยไปกล่าวหาเขาว่ามันก็ไม่ถูกต้อง
อืม
เรื่องนี้นะครับ ไม่ควรจะไปกล่าวหารัฐบาลหรือนายกเศรษฐาเพราะว่ารัฐบาลเพื่อไทยไม่ได้เกี่ยวข้องเรื่องนี้เลย เนี่ยรัฐบาลเนี่ยเป็นคนที่จะเอาที่ดินทับอุทยานทับลานเนี่ยไปให้นายทุน
อา อ
อ่า
ทีนี้มันคนมันก็บ้าจี้ดีครับเพราะคนไทยวันนี้มันถูกปลูกฝังว่าถ้าใครก็ตามเอาที่ดินไปให้นายทุนแล้วเนี่ยเป็นคนก่ออาชญากรรม
า อืม
อ่า
ค่ะ
ไม่ต้องฟังแล้วครับถ้าเป็นเรื่องเอาป่าไม้ไปให้อุทยาน
อ่า
อืม
นายทุนแล้วเนี่ย
ใช่
มึงต้องตายก่อนแล้ว
อ่า
อา ป่ายิ่งเหลือน้อย ๆอยู่
ผิดถูกไม่รู้ว่าตาย
อืม
เออ
อันนี้ตายก่อนนะครับมันก็ทำให้คนบ้าจี้ไปจุด ไปจี้ใจดำคนไทยเลยฮือใหญ่เลยต่อนนี้เลย save ทับลานกันทั้งเมืองนะครับ
ใชๆ ใช
เออ่
ส่วน่ไอ้พวกหนึ่งเนี่ยเขาถือว่าเขาก็เดือดร้อนจริงๆเพราะก็อยู่ที่นั่นมาก่อน
ๆ อืม อืม
แล้วก็ทะเลาะกันมาเนี่ยไม่ใช่ว่า20 ปีนะครับ 50 ปีแล้ว
โอ้โฮ 40 อืม
เพราะฉะนั้นเขาควรจะได้สิทธิ์บ้าง
อืม
เพราะฉะนั้นก็เลยเกิดการต่อสู้กันทั้งสองฝ่าย
ใช่ค่ะ
ปัญหาข้อเท็จจริงว่าทับลานคืออะไรเนี่ย
อืม
วันนี้ก็เรียนได้เฉพาะเบื้องต้นว่า มันเป็น hot issue ที่กำลังส่งผลกระทบต่อความรู้สึก ของพี่น้องประชาชนอย่างกว้างขวาง และก็มีการปลุกระดมเอาเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ ผมเองไม่ได้เป็นผู้สนับสนุนอุ้มชูรัฐบาลหรอก แต่เรื่องใดถ้าเขาไม่ผิดเนี่ยไปกล่าวหาเขาว่ามันก็ไม่ถูกต้อง
อืม
เรื่องนี้นะครับ ไม่ควรจะไปกล่าวหารัฐบาลหรือนายกเศรษฐา เพราะรัฐบาลเพื่อไทยไม่ได้เกี่ยวข้องเรื่องนี้เลย
อา
เรื่องอุทยานทับลานนี่นะครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นโดยมติคณะรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ค่ะ
ในยุคคสช.นะครับ
อืม อ๋
อืม
เพราะฉะนั้นจึงที่เราถ้าไปด่ารัฐบาลนี้ว่าเอาขายชาติเอาที่ดินนี้ไปขายเนี่ยผิดอันนี้
อ อืม
อืม
ให้ความเป็นธรรมนะครับคือเราด่าคนต้องด่าให้ถูกคน
อืม อ่า
ถ้าด่าผิดคนแล้วเป็นบาปเป็นกรรมนะครับ
อ่
<laughs>
เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนทั้งหลายผมไม่ได้ปกป้องรัฐบาลนี้นะครับแต่เรื่องนี้อย่าไปด่าผิดคน
า
อา
นอกจากจะไม่ได้ผลแล้วจะเป็นบาปเป็นกรรมด้วยเพราะเขาไม่ได้ทำผิดเราไปด่าเขานี่นะครับเป็นเวรกับเวรกรรมก็จะตอบสนองเราบ้านเมืองเราก็ไม่ดีขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็อยากทำความเข้าใจข้อแรกก่อนว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับรัฐบาลนี้ไม่เกี่ยวกับนายกเศรษฐา
อืม
และไม่เกี่ยวกับกระทรวงเกษตรหรือสปก.เลย
ในปัจจุบัน
ครับในปัจจุบันเขาไม่ได้ทำเรื่องเลยมัน
อ๋
อ
เป็นเรื่องมติของคืณะ
ม
อ
รัฐมนตรียุคพลเอกประยุทธ์นะครับ
ค่ะ
และเป็นมติคณะรัฐมนตรีที่ไม่ได้มาจากกระทรวงเกษตรเพราะปกติถ้าหากว่าจากการที่จะ
อ๋อ
ออกพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตปฏิรูปที่ดินนะครับมันต้องออกมาจากกระทรวงเกษตร
ใช่ค่ะ
แต่เรื่องนี้ไม่ได้ออกมาจากกระทรวงเกษตรแต่ออกมาจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในหรือสภาความมั่นคงแห่งชาติผมจำไม่ได้แล้วนะครับจากหน่วยนี้
ออกมาจากไหนอะคะ กอ อ๋อ อืม
รวมความว่าเรื่อง มติคณะรัฐมนตรีในสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่ได้มาจากกระทรวงเกษตร แม้ว่าจะเป็นเรื่องสำรวจเขตเพื่อออกปฏิรูปที่ดินก็ตาม แต่มันมาจากหน่วยงานด้านความมั่นคง
อืม
ซึ่งไม่แน่ใจจำไม่ได้ว่าเป็นเรื่องของสภาความมั่นคงแห่งชาติ
อืม
หรือกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน ถามว่าทำไมมันมาจากที่นั่นเพราะลากเรื่องมันมาจากที่นั่นเป็นเรื่องปัญหาความมั่นคงนะครับ
อืม
อ๋อ
ไอ้ใช่เกี่ยวกับไอ้นโยบ